เป็นไง ไปเจาะน้ำมา ดีขึ้นไหม ฮะ หายใจได้ปะนอนได้ใช่ปะ โอ้ไหนแม่ดูแผลหน่อยนะ ดูแผลที่เขาเจาะหน่อย โอ้พี่ขี้เกียจพี่ขี้เกียจพี่ขี้เกียจ พี่ขี้เกียจพี่ขี้เกียจ แม่ดูแผลที่เขาเจาะหน่อยได้เปล่า ไหนโอ้โห มองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นเลย โอ้โห เอ๊ะเขาเจาะตรงนี้หรือเปล่านะ เจาะตรงไหนนะ โอ้โห น้ำออกไปเยอะเลย ออกไปเกือบสองลิตรแน่ เก่งมาก นอนพักหมดแรงอะลูก เหนื่อย ใช่ปะ โอเค หลับซะ